เราก็ได้เสียตัวนี้นะ
สองเจ็ดลองนะแดงเซ่ต่อนะ เซ่ลองเซ่ลองเซ่ลอง
เซ่ลองนะเซ่ลองเซ่ลองราคาแดงนะราคาแดงไอ้ดำต่อไป ไอ้ดำต่อนะ อีม่วงไอ้ดำได้แพ้ได้เลือดแล้วนะข้างตายดำได้แพ้ได้เลือดแล้ว ราคาอยู่แดงนะราคาแดง
แดงต่อรองกาวเซ่ลอง ไอ้แดงแท้
อ้าวไอ้แดงแดงไป
ไอ้ขาวตัวดำมีแผลมีเลือดครับ
อ้าว ตายตายดำนี่ได้แพ้ได้เลือดแล้วนะก็ไอ้แดงก้มนะก็ไอ้แดงก้มนะ
ครับมีแผลมีเลือด
ก็ไอ้แดงก้มนะ เออจากก็ได้แพ้ดำอัดไป
ไอ้ดำว่าตกมั่งไม่ตกมั่งก็แทงไปเบอร์
รา
แดงต่อที่เราแดงต่อที่
แดงโดเซ่นะแดงโดเซ่ราคาแดงนะราคาแดง ก็ไอ้เราแดงถึงก่อนนะแดงก็ยาวนะแดงก็ยาว
ตัวแดงตัวต่อแดงงามยอดวิทยามาก้อยครับ ตัวดำตัวร่องกำลังซัดสุรสิงห์จอมีได้ปักเปล่าครับ
เอาไอ้แดงแทงไป เอาไอ้ดำแทง
ไอ้ดำก็แทงนะมายิก
หัวแทงนะหัวแทงเนี่ยนะดู
ต่อสองเจ็ดนะแดงต่อสองเจ็ด
แดงดอสองเจนาราคาแดงนาราคาแดง เอาไอ้ดำก็แทงไอ้ดำก็ว่าไอ้ดำไปเข้าทูแล้วนะไอ้ดำไปเข้าทูแล้วนะ ไปเข้าไอ้ดำดูเลยนะ
ดำปลายเข้ากลางสายแม่นแล้วนะมายิก ตัวดำปลายก็แม่นนะเรามายิก
ไปเข้ากลางใส่ก็ไอ้ดำทูหน้าทู
นี่ดำก็แทง
ไอ้ดำแทง
แดงก็ไม่เอ้ย
ไอ้แดงไอ้ดำไอ้ดำต่อไปไอ้ดำต่อไป
ต่อไม่ได้อะ สองเจ็ดลองนะแดง
สองจะลองนารากายแดงนารากายแดงไอ้ดำก็แทงไปนะ ลากายอยู่โคแดงงามยอดวิทยาเลยมาคอยนะเป็นต่อต่อไอ้ดำเกี้ยไอ้ดำเกี้ย
ก็ซับไปไม่ยั้งนะมายิก
โอ้ย
เซ่ลองเซ่ลอง
เซ่ลองนะเซ่ลองเซ่ลอง เอาเอาเอา
แดงต่อเซ่ลองนะสมายิก
ไปเข้าไอ้ดำนี่ไม่ก้มนะไปเข้าไอ้ดำไม่ก้มนะ
ตัวดำปลายเข้าแม่นไม่แล้วนะสมายิก
ถ้าก้มแล้วได้เห็นเลือดเลยนะ
ตัวดำปลายเข้าแม่นไม่แล้วนะ
คน
ต่อรองกาวเซ่ลองครับ
คนเข้าด้านซ้ายก็ไอ้ดำได้แพ้ได้เลือดแล้วนะ
ราคาอยู่แดงกับปาเต้อยู่
ราคาอยู่แดงมาแพ้อยู่ดำนะ
แดงต่อสองกาวเซ่ลองนะสมายิก
แดงต่อสองกาวเซ่ลองนะราคาแดงนะราคาแดง
โคนหูตัวดำครับ ได้แป้ได้เลือดไปแล้วสมายิกโคนหูตัวดำได้แป้ได้เลือด
ราคาแดงนะราคาแดง
โคนหูตัวดำได้แป้ได้เลือดนะ แดงต่อรองกาวเซ่รองนะสมาชิก
แดงต่อสองเก้าสี่รองราคาแดงนะราคาแดง
ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะ
โอ้ไอ้แดงแดง
แดงกลับแล้วมา
แม่นกันนะตัวแดงนี่แตงกว่าทำเพื่อนะ
แดงก้ม
ไอ้ไอ้ดำก็ไป ราคาแดงนะราคาแดง
ก็เหมือนกันนะแตง
แดงต่อรองกาวเซ่รองนะสมาชิก
แดงต่อสองเก้าสี่รองนะราคาแดงนะแดงก็แทงดาว
ไอ้ดำมาจีมา
ไอ้แดงก็ยาวไอ้แดงก็ยาวว่าไอ้ดำนะ
ไอ้แดง
แดงต่อเรียบแดงต่อเก้
แดงก็ ไอ้ดำนี่นะ เอาไอ้แดงมันยาวไหม
ตัวดำโกนหูเปื่อยมาแล้วนะ
ยาววะ มันไม่คมเขามันไม่คม ถูมันเลยทั้งสองข้าง
ตัวดำโกนหูเปื่อยมาแล้วนะ
โกนูไอ้ตัวดำนี่ได้แป้ได้เลือดแล้วนะ ใบเข้าทั้งสองข้างไอ้ดำเรนมาแล้ว
แดงต่อเรียบ
ก็ดูมาแล้วตัวตัวตัวยังไงมา
แดงเสียต่อแดงเสียต่อแดง
ตัวไม่ดีมา อันนี้เขามันเอง
เข้ามา
ตัวแดงนี่มือยาววันนะ
เอา ไอ้ดำก็บกอัดไปนาน
ต่อนะแดงเสียต่อนะต้อง
เซตอนนะส่งแกรองราคาแดงนะราคาแดง ไอ้แดงรุนไปแดงรุนไปแดงรุนไป
ต่อไป
เอาไอ้ดำมีเลี้ยวนะ ไอ้แดงก็รุนมาแดงรุนมา
แดงต่อเรียบแดงก้าวกลางเลยแดงกอดไปทำ ตัวแดงตัวต่อแดงงามยอดวิทยาไอ้มาค่อยครับขายโกเด่นบำรุงครับ ตัวดำตัวรองลังแซดสุราซิ่งจอมนี่ได้ปักเป้าครับขายโกไว้จางเงินปัตลุงครับ
ราคาแดงนะราคาแดงไอ้ดำพี่ไอ้ดำพี่ไอ้ดำพี่ไว้
แดงเสต่อนะ
เอาไอ้ดำด้วยดำต่อไปดำต่อไป ไอ้ดำต่อไปดำต่อไปเอาดำต่อไปไอ้แดงเรามาหัวตรง
ต่อไม่ได้ครับ
ไอ้แดงจิ้มไปแล้ว
แดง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 
ไอ้แดงยัดเหยียดปลายยอดหน้าน่ะเรา
แดงเสต่อแดงต่อดิเป้ครับ
ราคาอยู่แดงนะแดงต่อนะแดงต่อนะแดงต่อ
แดงโดเซ่นะแดงโดเซ่
จะมีต่อแล้วนะแดงสองจัดต่อตามรองนะสมาชิก
ราคาอยู่โกแดงงามยอดวิกยาด้วยมากก้อยนะเป็นต่อต่อ
แดงพยายามกอดครับ
เป็นนิ้วมาเลยนะของตัวดำนะสมาชิกนะ
ราคาอยู่แดงครับบาดแผลอยู่เด็กกูดูตัวดำเพีย
ราคาอยู่แดงนะ
มาเป้ดูนะตัวดำเป้มา
แดง
ไอ้ดำแป้เน่งแล้ว
บาดเป้อยู่ดำนะราคาอยู่แดงบาดเป้อยู่ดำนะ
โอ้ย ใบหูไอ้ดำก็ ชี้ขาดเลยกันนู่นโอ้ยโอ้ยแดงต่อไปแดงต่อไปไอ้ดำรับมาว่าตรง
ไอ้ดำลูกรับว่ารง
โอ้ไอ้แดงฟิตไปแล้ว
แดงสองจัดต่อนะแดงต่อสองจัดนะสมาชิก
แดงต่อสองแกนนาราคาแดงนาราคาแดง
ไอ้แดงคลอไอ้ดำลูกรับมาว่ารง ตัวดำตามตัวเตือนไม่เย็ดเลยนะตัวดำตามตัวเตือน
เหงื่อออกเลย โอ้ยแดงยิ้วแดงยิ้วไอ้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 ดำแดงเอาเอา เอา เอาลูกเอา
แดงต่อ
ดำแดงต่อซ้ำแดงต่อซ้ำราคาแดงนาราคาแดง
ไอ้แดงหิ้วไปหนึ่งที่สมาชิก
ไอ้แดงหิ้วไปแล้วนะ โอ
สองห้าต่อเลยแดงต่อรองห้า
้ แดงต่อสองห้านาราคาแดงนาราคาแดง เอาไอ้แดงต่อไปแดงต่อไปแดงต่อไป
แดงกาไป
ไอ้แดงก็ปั๊มมีต่อนาราคาแดงนาราคาแดง
แดงต่อปันร่องครับแดงต่อปันร่อง
แดงต่อพันสองนาราคาแดงนาราคาแดง
แดงต่อร่องเลยแดงต่อร่องเลย
เอาไอ้แดงต่อไปแดงต่อไปเอาเอาเอาไอ้ดำก็ปิ้งไอ้ดำก็ปิ้งไว้นะ
ไอ้แดงนี่
ไอ้ดำนี่ป้าอย่าย่ำอยู่หัวสูงนะ
ได้ยิ้วเลยนะ ตอนนี้ราคาปันร่องครับแดงต่อปันร่อง
แดงต่อพันสองนาราคาแดงนาราคา
เบิ้ลปนาต่อนะเบิ้ลปนาต่อ แดงต่อเบิ้ลปนาแดงต่อเบิ้ล
แดงต่อเพื่อนมานาราคาแดงนะ ไอ้ดำก็ปิ้งไว้ดำปิ้งไว้ไอ้ดำตัวรองนะดำรอง
แดงกอดด้วยครับแดงต่อเบิ้ลปนานะสมาชิก
เอาปิ้งไว้ดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้
ปันลอยล่องนะปันลอยล่องนะสมาชิกนะ
ไอ้ดำปิ้งไว้นะดำปิ้งไว้
แดงเบิ้ลปนาต่อแดงอัดกลางเลยครับ
เอาไอ้ดำเกี้ยไอ้ดำเกี้ยแล้ว
ไอ้ดำ เรียกแล้วมา
ไอ้แดงง่าจึงไอ้แดงง่าจึง
แทงใกล้ครับใกล้แทงใกล้ใกล้แทงใกล้
ไอ้แดงเอาเอา เอา
แดงต่อเบิ้ลปนาแดงต่อเบิ้ลปนา
แดงต่อเบิ้ลมันราราราคาแดงนะราคาแดง
แดงต่อปันลอยแดงต่อปันลอย
แดงต่อไปรอยนะแดงต่อไปรอย
แดงต่อปันลอยแดงต่อปันลอยครับ
ไอ้ดำแดงมา เอาเอา
แดงต่อปันลอยนะแดงต่อปันลอย
เอา ไปเข้าไป
ปันลอยล่องลาวเบิ้ลปนาต่อปันลอยล่องนะสมาชิกแดงเบิ้ลปนาต่อปันลอยล่องนะ
แดงราคาแพงแดงราคาแพงไง ราคาแดงนะราคาแดงนะ เอา ไอ้ดำรู้ไปดำเบียดไปดำเบียดเบียดไปดำ
ก็ไม่ครับ
ไอ้ดำก้มมานะ
วัวดวงลาว
เอา
เบิ้ลปนาร่องลาวแดงต่อร่องเบิ้ลปนาร่อง
แดงต่อสองมาร่องไอ้ดำเต้งแล้วดำเต้งไอ้ดำว่าเต้งจังก็ไม่ถูกอยู่เลยมันนั่นแหละ เอาเอาเอา ราคาแดงนะราคาแดง เอาไอ้ดำเต้งเอาไอ้แดงเต้งรับมาแล้วเอาพัดกันเต้งกันเอา
สองร่องนะแดงต่อร่องนะสองร่องนะสมิก
สองรองนะ แดงต่อสองอ่ะสองรองราคาแดงนะราคาแดง
วานไปไอ้วัวดวงลาว สองต่อลาวแดงต่อร่อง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 
ไอ้หนูไอ้หนูเขาสวยวะ แดงต่อสองนะราคาแดงนะราคาแดง เอาไปไปก็ไปแดงก็ไปแดงไอ้แดงไอ้ดำเดียวไอ้ดำเดียวไอ้แดงเลี้ยวไอ้แดงเลี้ยวไอ้แดงเลี้ยวมา เอาก็ไปไอ้ดำเลี้ยวไปเอาเอาสู้ซี่กันเอาสู้ซี่ไปไอ้ดำไปไอ้ดำไป
ยกไป
เราไปเลยแดงจัดฝ่ามาวัวถูก
วัวดวงลาวเรามี
เวลาจนป้าแล้วแปดนาทีนะแปดนาทีป้านะ ราคาแดงนะราคาแดง
แดงต่อร่องอาสองร่องลาวนะสมิกแดงต่อร่องอาสองร่อง
เอา คุณว่า
สองร่องนะแดงต่อร่องอาสองร่องนะ
แดงต่อสองอาสองรองนะราคาแดงนะราคาแดง
แดงต่อสองอาสองร่องนะสมาชิก
ราคาแดงนะราคาแดง ไอ้ดำอีเลี้ยวเรามาว่าตรงไอ้ดำแดง
สองห้าลองนะแดง
ดำมาแทงดำเข้าไม่ถูนั่นแล้ว บาดเป้อยู่ดำนะราคาแดงบาดเป้ดำ
สามลองนะสามลองนะสามลอง
สามรองนะสามรองไอ้ตัวแดงนี่คือว่าลอยคิดกว้างกับ
แดงต่อสองเจ็ดสามลองนะอ้ายดำแทงไปที่ครับ แดงยกแล้วมา
ไอ้ดำเดียวไอ้ดำเดียวลงมาว่าตรงนะไอ้แดงก็ แดงก็ปั๊มไม่แทงปั๊มยก
แดงต่อสองเจ็ดนะสามลองนะสาม
แดงต่อสองแกสามรองนะ
เฮ้ยดำจักไปลัง
ดำได้ดำได้ดำได้
แดงต่อไปลอยแดงต่อไปลอย
แดงต่อไปแดงต่อไปแดงต่อไป
แดงต่อไปลอยแดงต่อ
ดำได้ดำได้ดำได้อ่าดำอีก
เอาดำวิ่งดำวิ่ง
เอ้ยลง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 จับลง
ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียว
แดงได้ไหมเดียว เกียร์ควายดำ
ไอ้เลยตัวดำนี่พอขึ้นแบบด้ามลอง พอขึ้นแบบด้ามลองจักมาลังเจ้ยดามาจิก แดงได้ไม้เดียวตอนนี้ครับ แดงรอชูแดงรอชูครับแดงได้ไม้เดียวแดงรอชูมือครับแดง
แดงรอชูมือนะแดงรอชูมือนะ แต่ว่าไม่มีต้นเผือเลยนะว่ามันแย่งมาเลย มันแตกเปื่อนเปื่อนไม่มีสักเพหนึ่ง
แดงได้ไม้เดียวนะแดงรอชูมือครับ
แดงรอชูมือนะแดงรอชูมือ
สิบนาทีครับ แดงงามยอดวิทยานะครับแดงงามยอดวิทยามาค่อยครับก้องนายเกี้ยวกายโกเด่นบำรุง
กลางกลางได้แต่วัน วงกูเลยปกติบอกวงกูกลาง
แดงได้ไม้เดียวนะครับแดงได้ไม้เดียว
กลางไหม
บอยบอยบอยต้องบอกให้แกเข้า
ราคาอยู่แดงนะ แดงราคาเป็นแดงรอชูมือแดงรอชูมือ
ถ้าถ้าของน้องถ้าของน้องไรอ่ะฝั่งนู้นต้องมี เออ
แดงงามยอดวิทยานะครับไอ้มาค่อยนะครับก้องนายเกี้ยวกายโกเด่นบำรุงนะครับ
น้องโทรไปหาแกเลยก็ได้โทรบอกว่า
พี่น้อง
ไอ้ลีไอ้ลีไอ้ลีผ่านหน้า ผมผมบอกว่าก้างเก็บ
โกต้าวาเดียวเล่นปล่อยมือไปเลยเรื่องว่า โกตาอู้จาโลนะครับ
เออเลยอยู่แล้วพี่ดิ
เดี๋ยว แดงได้มาเดียวแดงรอชูมือนะครับ
แดงรอชูมือนะแดงรอชูมือนะ
อู้อู้
สิบเอ็ดนาทีบ้านนะสิบเอ็ดนาทีบ้าน
อู้จาโลเหรอ แดงชนะนะ
แดงจะนะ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 
แดงชนะ
โคแดงงามยอดวิทยาลัวมาคอย
แดงงามยอดวิทยามาค่อยครับกล้องนายเกี้ยวกายโกเด่นบำรุงครับ
นายเกี้ยวกายโกเด่นบำรุงเป็นก้อยจะนะในเวลาสิบเอ็ดนาทีนะสิบเอ็ดนาที
สิบเอ็ดนาทีครับแดงหัวต่อเป็นก้อยชนะนะ แดงหัวต่อเป็นก้อยชนะนะครับแดงงามยอดวิทยามาค่อยครับกล้องนายเกี้ยวกายโกเด่นบำรุงนะครับ
เล่นอะไร
โอ้ได้งามยอดวิทยาด้วยมาคอยกับนายเที่ยวไก่โบเด่นบำรุง
เอานี่ไป
รอวัวกูต่อไปนะวัวเด้ออีกสามกูนะกูต่อไปเป็นกูที่เจ็ดนะครับ
ไปร้านข้าว เป็นกำลังใจกว้ายเป็นนะเป็นกำลังใจกว้ายเป็นยินดีกว้ายยันนะยินดีกว้ายยัน